พิ้งฟอง เบเบ้ปิง
เจ้าหน้าที่ตำรวจพิ้งฟองมาแล้ว มีอะไรให้ช่วยไหม มีขโมยอยู่แถวนี้ เงินของฉันหายไปหมดแล้ว
ทองและไข่มุกของผมก็หายไป
หนังสือของฉันก็หายไป
อาหารของฉันด้วย
ของเล่นของผมด้วย ของเล่นของผมหายไปหมดเลย
อืมฉันมั่นใจเลยว่าต้องเป็นฝีมือของครอบครัวฉลามหัวขโมยแน่ๆ ครอบครัวฉลามหัวขโมยเหรอ ใช่แล้วครอบครัวฉลามหัวขโมยเพิ่งหลบหนีออกจากคุกเมื่อคืนนี้ ครอบครัวฉลามหัวขโมยคือกลุ่มที่เลวร้ายที่สุดในท้องทะเลเราจะต้องรีบจับพวกเขาเข้าคุก ครอบครัวฉลามหัวขโมยมีหน้าตาแบบนี้
อืมหน้าตาของพวกนั้นคล้ายกันกับครอบครัวของเราเลยนะ
เหลวไหลถึงแม้ว่าสีจะดูคล้ายกันแต่พวกเขาดูชั่วร้ายมากนะ คุณพูดถูกพวกเขาจะมีลายแบบนี้ เราต้องจำไว้เพื่อที่จะหาตัวพวกเขา เพื่อนๆมาจับครอบครัวฉลามหัวขโมยด้วยกันกับฉันเถอะ หัวขโมยฉลามตัวร้ายฉันไม่รู้ว่าเธอไปซ่อนอยู่ที่ไหนแต่ฉันกำลังจะไปจับพวกเธอเพื่อนๆเรามาหาแม่ฉลามหัวขโมยกันก่อนเถอะ ช่วยกันจำนะว่าเธอมีสีชมพูและลายสีดำ เธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลายเธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลาย หัวขโมยฉลามจับเลย โอ้พิ้งฟองนี่ฉันเองแม่ฉลามฉันก็กำลังหาแม่ฉลามหัวขโมยอยู่เหมือนกันมาช่วยกันหาอีกครั้งกันเถอะ ที่แท้ก็เป็นแม่ฉลามตัวจริงฉันขอโทษนะมาหากันอีกครั้งเถอะ อืมแม่ฉลามหัวขโมยอยู่ที่ไหนนะ โอ้เธออยู่นี่ อย่าขยับนะแม่ฉลามหัวขโมย โอ้ไม่นะฉันถูกจับแล้ว ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันจะคืนเงินทั้งหมดที่ฉันขโมยมาฉันไม่อยากกลับไปอยู่ในคุก เพื่อนๆ ฉันได้รับรายงานมาว่าพ่อฉลามหัวขโมยอยู่แถวนี้ เรามาช่วยกันมองหาดีๆกันเถอะ ช่วยกันจำนะว่าเขามีสีน้ำเงินและลายสีดำ เธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลายเธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลาย ฉันจะมองหาด้วยกล้องส่องทางไกลนะ เขาจะอยู่ตรงนี้ไหมนะ อืมฉันเห็นแค่ปลาที่มีลายอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าเป็นตรงนั้นล่ะ วาฬหมึกยักษ์แล้วก็ปลาโลมาฉันยังไม่เห็นพ่อฉลามหัวขโมยอยู่แถวนี้เลย ฉันคิดว่าพ่อฉลามหัวขโมยน่าจะไม่อยู่ที่นี่เราไปหาที่อื่นเถอะ ฮะเธอเห็นพ่อฉลามหัวขโมยเหรอ โอ้เธอต้องโกหกฉันแน่เลยฉันยังไม่เห็นเขาเลย อะไรนะเธอเห็นพ่อฉลามหัวขโมยจริงๆหรออยู่ที่ไหนกัน ฉันเจอแล้วพ่อฉลามหัวขโมย เยี่ยมมากเพื่อนๆ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่อยากติดคุกอีกแล้ว
มีบางอย่างผิดปกติฉันมั่นใจได้เลยว่าตรงนี้จะต้องมีหัวขโมยฉลามซ่อนอยู่แน่พวกเธอคิดเหมือนกันไหมเพื่อนๆงั้นเรามาตามหาย่าฉลามหัวขโมยที่นี่กันเถอะ เธอมีสีส้มและลายสีดำ โอเคนะ เธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลายเธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลาย ฉันเจอเธอแล้วสีส้มและลายสีดำ
หน้าตาของฉันเหมือนขโมยอย่างนั้นเหรอ
อ่าไม่ขอโทษนะคุณเสือ อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้มีหางขยับอยู่ด้วยสีส้มและลายสีดำฉันมั่นใจว่านั่นจะต้องเป็นย่าฉลามหัวขโมยแน่นอน ฉันเจอเธอแล้วย่าฉลามหัวขโมย
โอ้เธอหาฉันจนเจอ ครั้งนี้เธอจับฉันได้ยังง่ายได้เธอน่าจะจับฉันไม่ได้แท้ๆถ้าฉันซ่อนตัวได้ดีกว่านี้อืม
ฉันคิดว่าลูกฉลามหัวขโมยน่าจะอยู่แถวนี้นะ เรามาตามหาลูกฉลามหัวขโมยกันเถอะเราต้องช่วยกันมองหาสีเหลืองและลายสีดำ เธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลายเธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลาย ฮะไอศกรีม ไม่ฉันไม่ได้อยากกินไอศกรีม อาฮ่าเธออยากจะล่อลูกฉลามหัวขโมยด้วยไอศกรีมหรอโอเค นั่นเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากเพื่อนๆอืมไอศกรีมแสนอร่อยฉันจะกินให้หมดเลยอ้าม
ไอศครีมเหรอ ไอศครีมนั่นเป็นของฉัน อย่ามาแย่งนะ
ฉันจับเธอได้แล้ว
อาโอ้ไม่ พ่อจ๋าแม่จ๋า
ขอบคุณมากนะเพื่อนๆเราจับลูกฉลามหัวขโมยได้แล้วต้องขอบคุณพวกเธอจริงๆ
พิ้งฟอง พิ้งฟอง
ฮะ
พิ้งฟอง ตรงนี้มีอะไรแปลกๆลอยอยู่บนมหาสมุทรด้วยล่ะ มาเช็คดูหน่อยสิ
โอเค ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ฮะทั้งหมดนี้คืออะไรกัน
ฉันคิดว่าปู่ฉลามหัวขโมยต้องซ่อนตัวอยู่แถวนี้แน่ๆ พิ้งฟอง เพื่อนๆ ได้โปรดช่วยไปดูหน่อยนะ
โอเค ได้เลย เธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลายเธอเคยเห็นโจรฉลามหรือเปล่าโจรฉลามหางลาย เดี๋ยว มีคนทิ้งขยะไว้บนชายหาดแล้วก็ลอยมาตรงนี้ เธอไม่ควรทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะมาเก็บกันเถอะ อืมฉันไม่คิดว่า ฮะปู่ฉลามหัวขโมยอยู่ตรงนี้ เราค่อยๆขยับอย่างระมัดระวังกันเถอะ เราจะมาจับเขาด้วยกันหนึ่งสองสาม ได้ตัวแล้ว ปู่ฉลามหัวขโมยโดนจับแล้ว
โอ้ อย่ามายุ่งกับฉันนะเออเออเออ นี่ฉันขโมยไปแค่นิดเดียวเอง มันไม่ได้มีให้ขโมยมากมายเลยนะทำไมพวกเธอทำแบบนี้เปิดประตูนะ
ปล่อยพวกเราไป เธอพยายามจะขโมยของมีค่าไปจากพวกเรา เธอสมควรได้รับการลงโทษ
ใช่ พวกเธอแย่มากครอบครัวฉลามหัวขโมย
ฉันจะส่งพวกเธอไปยังคุกที่แข็งแรงและแน่นหนากว่าเดิม พวกเธอจะได้ไม่หนีออกมาอีก
ขอบคุณนะเจ้าหน้าที่ตำรวจพิ้งฟอง
ใช่ขอบคุณ
ใช่ขอบคุณมากๆเลยนะพิงฟองพวกเราได้ของของพวกเราคืนหมดแล้ว
มากๆเลยนะพิงฟองพวกเราได้ของของพวกเราคืนหมดแล้ว
ไม่มีปัญหา ฉันแค่ทำตามหน้าที่น่ะ ฮะ อะไรกัน พิ้งฟองหัวขโมย จับพิ้งฟองหัวขโมยเร็วเข้า
ว้าว ผมสร้างปราสาททรายเสร็จแล้ว ในที่สุดก็เสร็จสักที โอ้ ผมหิวจริงๆ ผมควรกลับบ้านได้แล้ว ถึงบ้านแล้ว
สนุกไหม
สนุกครับ ผมสร้างปราสาททราย มีอุโมงค์ด้วย ว้าว คุกกี้ปลา ของโปรดของผม ผมขอชิมหน่อย
เดี๋ยวบรุกลินล้างมือก่อนที่เธอจะกิน
มือลูกเต็มไปด้วยเชื้อโรค
แต่ผมไม่อยากล้าง ผมอยากกิน ขอสักชิ้นได้ไหมครับ
มาเถอะเดี๋ยวแม่ไปด้วย
ไม่ ผมไม่อยากล้างมือเลย
ลูกฉลามเธออยู่ไหนฉันแน่ใจว่าฉันเคยเห็นเธออยู่แถวนี้ เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลืองเธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลือง นี่ลูกฉลามใช่ไหม โอ้ยาสีฟัน อืมลูกฉลามซ่อนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้เป็นไดร์เป่าผมที่เป่าลมออกมา อืมลูกฉลามหายไปไหนซะแล้ว ฉันเจอเธอแล้วลูกฉลาม
ผมไม่อยากล้างมือเลย
บรุกลินถ้าเธอไม่ล้างมือเชื้อโรคร้ายจะเข้าสู่ร่างกายและทำให้เธอไม่สบายได้ มาร้องเพลงและสนุกไปพร้อมกับการล้างมือกันเถอะ ล้างมือกันดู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 ด้วยสบู่ดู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 สะอาดจังดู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 ล้างมือกัน ว้าว <laughs>
เฮ้สนุกจังเลย แม่ครับ ตอนนี้มือของผมสะอาดมาก
เห็นไหม รู้สึกดีไหม เมื่อมือของลูกสะอาด โอ้ บรุกลิน แม่คิดว่าลูกต้องล้างหน้าด้วยนะ
ล้างหน้าหรอ ไม่นะ ผมไม่อยากล้างหน้าเลย
โอ้ บรุกลิน
บรุกลินออกมาหน่อยได้ไหม ฮะ ผมแน่ใจว่าบรุกลินอยู่ที่นี่ เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลืองเธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลือง ผมสามารถหาบรุกลินได้สบายมาก อยู่นี่ใช่ไหม โอ้ มันคือเป็ดสีเหลือง พ่อเจอแล้วบรุกลิน
<laughs> พ่อครับ ผมไม่อยากล้างหน้าเลย
แต่ล้างหน้าแล้วสดชื่นมากเลยนะ พ่อจะช่วยเอง ล้างหน้ากันดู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 ด้วยสบู่ดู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 สะอาดแล้วดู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 ล้างหน้ากัน ว้าวฮ่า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  รู้สึกยังไงบ้างบรุกลินสดชื่นใช่ไหม
ใช่ครับ หน้าของผมดูดีขึ้นมากเลย
มาอาบน้ำตอนนี้เลยไหมจะได้สะอาดขึ้นไปอีก ลูกมีคราบสกปรกติดบนตัวเต็มเลย
<laughs> ผมไม่ชอบอาบน้ำจริงๆเลย
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ ขอโทษครับคุณปู่ ผมไม่ได้ตั้งใจ
บรุกลินสกปรกไปหมดเลย พอลงไปในน้ำน้ำก็กลายเป็นโคลนเลย งั้นเรามาอาบน้ำด้วยสบู่กันเถอะนะ
ว้าผมไม่ชอบอาบน้ำเลย
บรุกลินตามปู่มา
ว้าว เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ในอ่างอาบน้ำยังไงล่ะ โอ้ยายบวบที่หายไปอยู่นี่เองเหรอ <laughs> บรุกลินมาขัดผิวด้วยสบู่กันเถอะ อาบน้ำกันดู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 ด้วยสบู่ดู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 สะอาดจังดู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 อาบน้ำกันว้าว <laughs> บลูคลินดูสะอาดขึ้นมากเลย
<laughs> ครับผมรู้สึกสดชื่น <laughs> สนุกมากครับ
โอ้ไม่นะบรูคลินปู่คิดว่าหลานต้องแปรงฟันด้วยนะ ไปที่สระน้ำกัน คุณย่าบรูคลินมาแล้ว ฮ่าย่าฉลามไปไหนน่ะ ไปตามหาย่าฉลามด้วยกันเถอะ เธอเคยเห็นย่าฉลามหรือเปล่าย่าฉลามหางสีส้มเธอเคยเห็นย่าฉลามหรือเปล่าย่าฉลามหางสีส้ม
อย่าอยู่ตรงนี้
ฮะตรงไหนผมมองไม่เห็นครับ
อยู่นี่ไง <laughs>
ย่าครับไปไหนมาครับ
ที่รักนี่ชุดอะไรเหรอ
ฉันกลายเป็นนางฟ้าฟันน้ำนม ดูเป็นยังไงบ้างบรุกลินหลานแปรงฟันมาหรือยังจ๊ะ
ย่าครับผมต้องแปรงฟันจริงๆหรอครับ
ใช่จ้าบรุกลินดูนั่นสิใช้แปรงสีฟันแปรงแปรงฟันของเราและกำจัดเชื้อโรคและฟันของเราก็จะแข็งแรงและสวยงามยิ่งขึ้นหลานเข้าใจไหม งั้นเรามาแปรงฟันด้วยกันเถอะ
แปรงฟันกันดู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 ด้วยแปรงสีฟันดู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 แปรงไปมาดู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 แปรงฟันกัน
ว้าว ว้าวบรุกลินเธอดูสะอาดมาก
<laughs> จริงเหรอครับ อ้าสดชื่นจังเลย
โอ้
ล้างมือกันดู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 ด้วยสบู่ดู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 สะอาดจังดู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 ล้างมือกัน ล้างหน้ากันดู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 ด้วยสบู่ดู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 สะอาดแล้วดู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 ล้างหน้ากัน อาบน้ำกันดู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 ด้วยสบู่ดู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 สะอาดจังดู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 อาบน้ำกัน แปรงฟันกันดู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 ด้วยแปรงสีฟันดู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 แปรงไปมาดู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 แปรงฟันกัน
ว้าวผมดูสะอาดและเงางาม
บรุกลินเธอดูสะอาดมากขึ้นเลยนะ
ลูกหยิบคุกกี้ได้เลยนะตอนนี้มือลูกสะอาดแล้ว
ว้าว ผมจะกินคุกกี้แสนอร่อยแล้วจะกลับมาแปรงฟันอีกครั้งนะครับ <laughs>
สกปรกจัง ได้เวลาอาบน้ำแล้ว ให้ตัวของเธอเปียกให้ผมของเธอเปียก
สาดน้ำสาดน้ำสนุกจัง
ถูสบู่ให้ตัวเองสระผมของเธอ
ฟองสบู่ฟองสบู่เพลิดเพลินใจ ดูสิฉันมีเครา
ล้างตัวของเธอล้างผมของเธอ
ล้างล้างสนุกจัง ขั้นที่หนึ่งทำตัวให้เปียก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 
ขั้นที่สองเราฟอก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 
ขั้นที่สามเราล้าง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  ฮัดชิว
อย่าลืมล้างหน้าเธอด้วยนะ
อาบน้ำเพลิดเพลินใจ ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหมอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube